ขออนุญาตครับ เยี่ยมมาก คนที่ไหนนะลูกอยู่ที่นี่เลย
แต่ว่าเพิ่งย้ายมาอยู่นี่ได้ปีกว่า
อ๋อเอาแล้วอยู่ไหน เนาะ แข็งแรง ออกกำลังกายไหมเนี่ย
โรงเรียนนี้ใช่ไหมที่
ดีมากสอนนักเรียนแล้วเนี่ยคนที่นี่ป่ะ คนที่นี่ป่ะ
นี่ไงเป็นครู
ขอบคุณมากครับ
แม่เขาบอกว่าเตรียมทหารได้ไงรอดอรอดอ
ครับหนึ่งสองสาม
ชาไทยลาวในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและจัดตั้งกองอำนวยการรักษาความ
ขึ้น ด้านกัมพูชา ปัญหาที่สำคัญคือปัญหาเส้นเขตแดน และการลักลอบตัด กองทัพภาคที่สองขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยม การปฏิบัติงานของหน่วยในพื้นที่
สี่วาระนะครับรายละเอียดตามจอภาพก่อนเข้าสู่รายละเอียดวาระการประชุมอนุญาตให้ช่างภาพบันทึกภาพครับ
ครับ ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม อีกภาพครับ